ประเด็นเรื่องของการรองรับสังคมสูงวัยที่ทางสภาองค์กรชุมชนตำบลเขาแก้วได้ขับเคลื่อนอยู่นะคะ ในการทำงานก็มีการเชื่อมโยงนะคะ เป็นภาคีเครือข่ายนะคะ ในการทำงานก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ แล้วก็มี องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วนะคะ มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันนะคะ เช่นในข้อมูลเรื่องของ เด็กเยาวชน คนวัยทำงาน แล้วก็ผู้สูงอายุ ประเด็นที่ขับเคลื่อนก็มีหลายประเด็นนะคะ ได้มีการบูรณาแผนเป็นแผนหนึ่งเดียวกับแผนอบตเขาแก้ว ทางอบตเขาแก้วก็ได้เสนอได้ เข้าเอาแผนของสภาเข้าข้อบัญญัติของอบตเขาแก้ว สรุปเข้าเป็นแผนบูรณาการแผนหนึ่งเดียวกัน หลังจากนั้นก็ได้ถอดมาเป็นแผนงานกิจกรรมโครงการสู่แผนหนึ่งปี แล้วก็สนับสนุนงบประมาณค่ะ เรื่องส่วนของการออม ในส่วนของเด็กก็ให้เด็กออมไว้นะคะ ออมไว้ตั้งแต่ต้นๆออมไว้เสร็จแล้วเมื่อมีเงินเยอะๆก็สามารถที่เอาไปค้ำประกันวงเงินกู้ให้กับผู้ปกครองได้ ในส่วนของคนวัยทำงาน เราก็ให้กู้ให้กู้ในส่วนของการลงทุนประกอบอาชีพ เช่นค้าขายทำการเกษตร เอ่อใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ในส่วนของผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เราก็ไม่มีการสนับสนุนที่จะให้กู้แต่สนับสนุนให้ออมเพื่อไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็นค่ะในเมื่อยามสูงวัย โดยที่เอ่อ โดยที่ ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนท่านก็จะมาสะสมสะสมไว้ แต่เดือนไหนไม่มีก็จะมาเบิกจ่ายค่ะ ซ่อมสร้างบ้านหรือว่าทำราวยึดเกาะอะไรให้กับเอ่อทางรพสตทางอบตซึ่งท่านมีข้อมูลอยู่ทางสถาบันการเงินและก็ทางกองทุนสวัสดิการชุมชนก็จะสนับสนุนงบประมาณในส่วนนี้ค่ะ แต่ก็ถึงจะจำนวนไม่มาก แต่ก็มีความจำเป็น มีความต้องการของผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของ ท่านของคนของผู้สูงอายุของเด็กด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เรานำข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ และก็สู่การจัดทำแผน ในการแก้ปัญหา แล้วก็ เรื่องใดที่ทางกองทุนทำได้กองทุนก็ทำเอง เรื่องใดที่เราจะต้องเชื่อม บูรณาการกับรพสต คือก็ ทำร่วมกับรพสตนะครับ สิ่งใดที่เรามันเกินความสามารถที่เราจะต้องส่งแผนไปยังอบตแล้วก็ ก็ส่งแผนเนี่ยไปยังอบต
ทางรพสตถือว่าเป็นโชคดีเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลย ที่ได้ร่วมงานกับกลุ่มสวัสดิการชุมชน ซึ่งได้เข้ามาดูแลในเรื่องของกำลังคนเพิ่มขึ้น ในเรื่องของโครงการและงบประมาณในการเข้ามาดูแลช่วยเหลือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะนำมาซึ่งขวัญและกำลังใจให้กับผู้ทำงานเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะพี่พยาบาลในพื้นที่ที่ถือว่าสิ่งนี้ทำให้พี่เนี่ย มีกำลังใจในการที่จะลงพื้นที่มากขึ้นโรคเส้นเลือดในสมองตีบก ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพคือมีอาการชาอ่อนแรงไม่ว่าจะเป็นลำตัวซีกใดซีกหนึ่งของร่างกายซึ่งส่งผลให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกายในการดำเนินชีวิตประจำวันไม่สะดวกนะคะและถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันเหล่านี้ได้ติดต่อกันเป็นระยะยาวจะส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้ป่วยติดบ้านและก็ติดเตียงในที่สุดแต่ถ้าเรามีอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือทำเป็นราวยึดเกาะเนี่ยค่ะจะทำให้เขาเนี่ยมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวร่างกายได้มากยิ่งขึ้นลด การที่จะเกิดปัญหาว่าเป็นผู้สูงวัยที่ติดเตียงเนี่ยให้ลดลงกลายเป็นผู้สูงวัยที่ติดบ้านและเราคาดหวังในอนาคตว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะจะทำให้เขาเป็นผู้สูงวัยที่ติดสังคมนำเขาออกเข้ามาสู่สังคมได้มากยิ่งขึ้นกลุ่มผู้สูงวัยเราในสังคมไทยเราถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นทรัพยากรบุคคลที่อันมีค่ายิ่งยิ่งหากคนนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติที่ผ่านมาหากว่าเขามีบทบาทสำคัญในสังคมถ้าเขามีความสามารถซึ่งเป็นภูมิปัญญาเดิมที่เขามีอยู่ เราสามารถที่จะดึงเขาเข้ามาทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ